วันนี้มาดูปลูกต้นหอมใหม่ กับอ่าผักชีใบเลื่อย อันนี้ปลูกได้สองวัน ยอดขึ้นมาแล้ว ปลูกเก็บไว้กิน ปลูกเก็บไว้กินเอง อันนี้จะเป็นผักชีใบเลื่อย ที่กำลังปลูกได้ กี่วันนะสองวัน
สองวัน
อ่าแล้วก็ขึ้นมาเลยเนี่ยใบหนึ่ง
ใบหนึ่ง
อ่าเก็บ
มันจะเหมือนหางจระเข้นะบาดบาดอ่ะ
เนี่ยปลูกในกระถางเล็กๆอ่าถัดมาเป็น
ต้นพริก ต้นพริก
เป็นพริกขี้หนู
พริกขี้หนู
อันนี้ก็ลงในกระถางได้สองวันต้นก็ดู อ่าสดชื่นดีไม่เหี่ยวโดนน้ำ
อันนี้อันนี้ต้นมะละกอ
นี้เม็ดกำลัง เม็ดพริกกำลังออก ซื้อมาต้นละสามสิบห้าบาทนะพริก ก็พอเรามาปลูกเราก็จะได้กินได้นานไม่ต้องซื้อพริกกิน อ่าต่อมาเป็น
ต้นมะละกอ
ต้นมะละกออันนี้พันธุ์อะไรอ่ะวันนั้นที่ซื้อมาเขาบอกว่าเป็น มะละกอฮอลแลนด์
แต่แต่ปลูกที่นี่ไม่ได้ไม่มีพื้นที่
อ่าเดี๋ยวจะไปลงใน ในแปลงที่มี พื้นที่กว้างๆก็น่าจะ
ได้อยู่
ประมาณสามสี่ปีถึงจะได้กินลูก
สามสิบปี ถ้าเป็นลูก
เป็นมะละกอฮอลแลนด์กินสุกอร่อย
มันสุกอร่อยแต่หนูชอบกินดิบ
อ่า ต่อมาเป็นอะไรคะต้นนี้กะเพราใช่ไหม
ใช่
โอ้โหดูมา
นี่กะเพรา
กะเพราปลูกเองก็ใบก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าจะหอมมาก
ใช่
เอาลงในกระถางต้นไม้เรานี่แหละ ถางต้นไม้ธรรมชาติจากวัสดุเหลือใช้ เป็นกระถางกระถาง
กระหางตะกร้า
ตะกร้าตะกร้าเก่ามาใช้ได้โอเค
ตะกร้าเก่า
ต่อมาเป็น ใบชะพู
ไฟชมพู
อีสานเรียกว่าผักผักอีเลิศ
ไฟเลิศ
นี่ดอก ใบใบเล็กๆแต่ว่ากลิ่นหอม
เล็กเล็ก กลิ่นหอม
ไม่เหมือนซื้อในตลาดซื้อตลาดใบใหญ่นะ
แต่แต่นี้ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่
อ่าเอาปลูกในซื้อดินมา
คือดินมา
กระสอบละสิบห้าบาทก็มาลงแปลง ใบชะพูนี่กินกับ กินกับอะไรลาบกินกับลาบ
ลาบ
กินกับ
ลาบตาชอบมาก
อ่ากินกับลาบกินกับน้ำพริก
กินกับแจ่ว
อ่าตรงนี้มา เป็นเป็นพืชดอก คุณนายตื่นสาย
สาย
ซึ่งเป็นดอกไม้ที่
อันนี้คุณนายตื่นสายเหมือนกันนะ
อ่าอันนี้ก็
อันนี้ก็จะเป็น
ลงในกระถางเล็กเหมือนกัน
ตอนนี้ถ้าคุณนายตื่นสายแต่ยังไม่ออกดอก
อ่า ลงสองวันยังไม่ออกดอกเป็นเป็นดอกไม้
แต่ดูอันนี้มันสวยกว่าดูมันออกงาม
เป็นดอกไม้ที่ปลูกง่ายมากเลย
พอพอครบสองวันแล้วดูอันนี้โตโตเร็ว
ครับ อ๋อโตเร็วปลูกง่ายโตเร็ว ดูแลง่ายเนาะ อ่ามาดูทำ กระถางจาก วัส
คุณนายตื่นสาย
อ่าจากวัสดุเหลือใช้
อันนี้อันนี้คุณนายตื่นสาย แต่ยังไม่ออกดอก
นี่ทำจากวัสดุเหลือใช้ขวดน้ำที่กินหมดแล้ว เอามา ทำหูด้านข้าง
ต้องเจาะต้องเจาะรูฝาด้วยนะ
อืมต้องเจาะรูข้างล่าง เพื่อให้อะไร
เพื่อให้น้ำออกถ้าน้ำขังไว้มันจะตาย
อ่าเดี๋ยวให้น้ำมีการ ขับออกมาให้น้ำเวลารดน้ำน้ำจะได้ไม่ขัง
ถ้าขังอะมันจะโอ้